นี่คือสรุปเรื่องราวของไอซ์รักชนกและกันจอมพลังตกลงเขาเดือดปะทะกันเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปให้ฟังในคลิปนี้ครับทุกคนครับตลอดตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีการวิวาทะระหว่างคู่กรณีคู่หนึ่งซึ่งทำเอาคนเห็นด้วยกับแต่ละฝั่งต่างก็ออกมาปกป้องแล้วก็โจมตีอีกฝ่ายนะครับคู่กรณีนี้ก็คือคุณกันจอมพลังและคุณไอซ์รักชนกคงไม่ต้องบอกแล้วนะครับว่าทั้งคู่เป็นใครเพราะว่าต่างคนต่างมีชื่อเสียงแล้วก็มีผลงานในแนวทางของตัวเองที่ชัดเจนมากๆโดยทางคุณกันครับที่ผ่านมาก็มีบทบาทในการช่วยเหลือสังคมหลายกรณีโดยเฉพาะคนที่ถูกกระทำในขณะที่คุณไอซ์เนี่ยก็มีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบข้าราชการและก็นักการเมืองครับต้องเกริ่นแบบนี้ว่าตลอดเวลาของความขัดแย้งไทยกัมพูชาคุณกันเคลื่อนไหวช่วยเหลือทั้งทหารและก็ชาวบ้านตามชายแดนรวมถึงการเปิดรับบริจาคจนถูกเรียกว่าเป็นฮีโร่ครับแต่ว่าบทบาทล่าสุดจากกรณีที่เปิดซาวหนังผีใส่ชาวกัมพูชาที่บ้านหนองจานแม้ว่ามุมหนึ่งเนี่ยจะมีคนชอบใจนะครับแต่ว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็ถูกมองว่ากำลังละเมิดสิทธิมนุษยชนและทำในสิ่งที่ไม่สมควรแต่ดูเหมือนว่าคุณกันนั้นก็ไม่ได้แคร์เรื่องเสียงท้วงติ่งนะครับเพราะมองว่าตัวเองทำถูกต้องแล้วและยังโจมตีกลับคนที่ไม่เห็นด้วยในขณะที่กลุ่มผู้สนับสนุนก็ออกไปในทางเดียวกันนะครับและบางทีก็เลยเถิดไปถึงการคุกคามผู้ที่ไม่เห็นด้วยและมีผู้ตั้งคำถามว่าทำไมคุณกันถึงทำเช่นนี้ในพื้นที่ที่ประกาศกฎอัยการศึกได้หรือเป็นเพราะมีใครไฟเขียวต่อมาก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราทราบกันนะครับว่านานาชาติไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกาหรือว่าอังกฤษได้เริ่มประกาศมาตรการจัดการแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาจนมีการเรียกร้องให้รัฐบาลไทยเนี่ยทำบ้างครับและทางคุณไอซ์ก็มีมุมมองว่าปัญหานี้จะยุติลงไม่ได้หากไม่มีใครไปจัดการที่หัวใจหลักซึ่งก็คือปัญหาสแกมเมอร์ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ที่สุดของรัฐบาลกัมพูชาเรื่องเริ่มต้นเมื่อคุณไอซ์เนี่ยโพสต์ข้อความบอกว่าพี่กันได้โปรดช่วยประเทศนี้จากสแกมเมอร์ด้วยเถิดนะคะเรารักชาติและหวงแหนผลประโยชน์ของประเทศนี้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้นายกอนุทินหรือคุณธรรมนัสไม่ได้ยินเสียงพวกเราแล้วขอแรงพี่ด้วยช่วยประเทศนี้ทีกันจอมพลังซึ่งมีการมองว่าโพสต์นี้เนี่ยเป็นการแซะเนื่องจากคุณกันนั้นมีความสัมพันธ์อันดีกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับคุณไอซ์เนี่ยยังบอกว่าคุณกันเป็นคนที่เอาใจใส่เรื่องกัมพูชามาโดยตลอดจึงควรใช้โอกาสนี้ในการช่วยส่งเสียงไปยังผู้มีอำนาจซึ่งคุณกันเนี่ยก็ตอบโต้นะครับโดยจั่วหัวว่าการเมืองนี่สกปรกจริงและตำหนิพรรคประชาชนว่าเลือกมาติดตามเขาทั้งที่เขาเองเนี่ยเป็นประชาชนไม่ได้เป็นสสและพรรคประชาชนเนี่ยน่าจะติดต่อผู้มีอำนาจเองได้ง่ายกว่านะครับคือทางคุณกันเนี่ยบอกว่ามีคนที่สนิทกับร้อยเอกธรรมนัสมากกว่าเขาเสียอีกแต่กลับเลือกใช้ชื่อของเขาในเรื่องนี้เพื่อให้ได้รับความสนใจจากประชาชนคุณกันนั้นยังอ้างว่าจากการถูกโจมตีเช่นนี้ทำให้เขาถูกยกเลิกงานว่าจ้างไลฟ์ทำให้เสียหายไปกว่า 600,000 บาทนะครับแทนที่จะเอาเงินเนี่ยไปช่วยประชาชน เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เหมือนไปจุดไฟโหมแรงขึ้นนะครับ เมื่อคุณไอซ์เริ่มขยับไปสู่การตรวจสอบ โดยเธอได้แชร์ข่าวเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ โดยระบุว่าบริษัทของคุณกันเนี่ยได้รับงานจากหน่วยงานในกระทรวงเกษตรหลายสัญญาครับ รวมถึงวงเงินกว่า 2,500,000 บาท และก็ได้งานเพิ่มอีก 2 สัญญา มูลค่าเกือบ 1 ล้านบาท โดยทุกงานใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงไม่ผ่านการประมูลนะครับ ซึ่งตามระเบียบราชการเนี่ยจะใช้ในกรณีการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่เกิน 500,000 บาท คือทางคุณไอซ์เนี่ยบอกว่าการที่ได้งานแบบเฉพาะเจาะจง เพราะเป็นการตั้งราคาเพื่อหนีการประมูล และยังบอกด้วยว่าคุณกันนั้นมีโอกาสได้ใช้ทรัพยากรของรัฐ อย่างเช่นเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงเกษตรเพื่อทำภารกิจส่วนตัว ถือเป็นความผิดปกติสำหรับคนที่อ้างว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง และเป็นการได้รับประโยชน์จากเงินภาษีของประชาชน แน่นอนครับว่าเธอเริ่มเปิดข้อมูลถึงความสัมพันธ์ของคุณกันและร้อยเอกธรรมนัสซึ่งทำให้สังคมเนี่ยหันมาจับตากันมากขึ้น คุณไอซ์เนี่ยยังตั้งคำถามถึงเรื่องความโปร่งใสของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ที่มีการเปิดรับบริจาคในหลายกรณี โดยเรียกร้องให้เปิดเผยแบบแสดงรายการภาษีเงินได้ มูลนิธิ หรือสมาคม หรือพงด55 พร้อมทั้งนำไปเทียบกับ statement ย้อนหลังต่อสาธารณะนะครับ เธอบอกว่าไม่ต้องการให้เกิดการมองว่าคนที่ออกมาช่วยเหลือสังคม จะไม่สามารถโดนตั้งคำถามใดๆได้ และเป็นการทำเพื่อเรียกสติของสังคมกลับคืนมา อย่างไรก็ตามครับ เธอทิ้งท้ายโพสต์บอกว่าพี่อย่าเอาทัวร์มาลงไอซ์นะ กลัวแล้วค่ะ ตอนนี้ใครมีเรื่องกับพี่กันไม่ได้เลย จะโดนถล่มหนักมาก บางทีถึงกับมีขบวนการตามล่าตัวมาทำร้ายร่างกาย ไอซ์ไม่อยากพบเจอชะตากรรมแบบนั้น ทุกวันนี้ก็แทบเอาชีวิตไม่รอดแล้ว ซึ่งก็ถูกมองว่าเป็นการแซะคุณกันเช่นกัน ในขณะที่ฝากฝั่งของคุณกันเองนะครับ ก็ยืนยันว่าตัวเองนั้นมีความโปร่งใสทางการเงิน มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ก็ยื่นรายรับรายจ่ายต่อสรรพากรอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และก็ได้โชว์เอกสารชี้แจง โดยบอกว่าแค่เดือนสิงหาคมเดือนเดียวเนี่ยก็มีกว่า 7,000 แผ่น และเมื่อเช้าวันนี้ครับทั้งคู่ก็มาพบกันในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพี่สรยุทธ์นะครับแต่ว่าไม่ได้เจอกันโดยตรงครับเพราะว่าคุณไอซ์เนี่ยมาที่ห้องส่งส่วนคุณกันเนี่ยโฟนอินมานะครับต้องบอกว่าก่อนจะมาถึงวันนี้เนี่ยคุณไอซ์ก็ท้าให้คุณกันมาเจอกันในรายการครับโดยบอกว่าก่อนหน้านี้คุณกันไม่เคยหนีไมค์และก็มาออกรายการทุกครั้งในกรณีที่ต้องการจัดการใครโดยคุณกันนั้นก็ให้เหตุผลที่ไม่มาในห้องส่งนะครับบอกว่าเพราะติดภารกิจสำคัญที่บริเวณชายแดนและก็ยืนยันว่างานชายแดนสำคัญกว่าตอนเปิดมาเนี่ยเหมือนจะราบรื่นครับเมื่อทางคุณไอซ์ชื่นชมคุณกันที่ช่วยทหารชายแดนแต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าทหารยังได้เงินเดือนและค่าเสี่ยงภัยไม่ครบดังนั้นควรให้รัฐบาลเร่งแก้ในขณะที่คุณกันเนี่ยโชคดีที่ได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่ายทั้งจากประชาชนพรรคกล้าธรรมและร้อยเอกธรรมนัสครับซึ่งหลังจากเกิดกรณีชายแดนเนี่ยความนิยมของคุณกันก็สูงขึ้นโดยมีร้อยเอกธรรมนัสคอยสนับสนุนและเปิดทางให้เข้าถึงหน่วยงานรัฐได้สะดวกเธอบอกว่าทั้งคู่มักจะปรากฏตัวร่วมกันในหลายงานครับ ทำให้ถูกมองว่าเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งที่คุณกันบอกว่าไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองนอกจากนี้เนี่ยเธอบอกว่าเสียดายที่ไม่ได้เจอกันแบบตัวต่อตัวเพราะหลายที่คุณกันก็ไปจับคนมาเชือดกลางรายการเช่นกรณีของสวอังคณานีลภัยจิตซึ่งเป็นการขึงพืชเสียประจานและก็ล่าแม่มดจนถึงขั้นมีผู้ขู่เอาชีวิตพ่อของคุณอังคณาคุณกันได้ชี้แจงเรื่องนี้นะครับว่าการใช้คำว่าเอาคนมาขึงพืชนั้นเป็นเรื่องอคติไปนิดหนึ่งและยืนยันว่าเขาเพียงพยายามอธิบายในมุมของชาวบ้านเพื่อสร้างความแตกต่างจากฝ่ายตรวจสอบที่เป็นนักการเมืองและถามกลับว่าการที่คุณไอซ์โพสต์รูปตัวเขาเพื่อให้แฟนคลับตามมาด่าก็ถือว่าเป็นการขึงพืชเช่นกันหรือไม่คุณไอซ์นั้นยังตั้งข้อสังเกตว่าการเปิดซาวผีของคุณกันก็เพื่อกลบข่าวกรณีเบนสมิธผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเชื่อมโยงกับแก๊งสแกมเมอร์ที่มีความสนิทสนมกับร้อยเอกธรรมนัสใช่หรือไม่ซึ่งคุณกันเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นแต่ที่เปิดเพราะภารกิจจริงด้านความมั่นคงซึ่งประสานกับหน่วยงานในพื้นที่ชายแดนและเขาบอกว่าไม่รู้เลยว่าช่วงการอภิปรายมีเรื่องนี้อีกเรื่องที่คนจับตามองก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกันกับร้อยเอกธรรมนัสนะครับโดยคุณไอซ์เนี่ยถามตรงๆว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักของคุณกันหรือไม่ ทำให้คุณกันปฏิเสธครับและบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่เคยให้เงินหรือสนับสนุนใดๆในการทำงานทั้งหมดมาจากเงินบริจาคของแฟนคลับแต่ก็ยอมรับว่าร้อยเอกธรรมนัสเคยประสานงานบางเรื่องเพื่อให้ชาวบ้านได้รับความช่วยเหลือแต่ไม่ใช่การสนับสนุนทางการเงินและพร้อมให้ตรวจสอบนะครับคุณกันบอกว่าเขาไม่มีอำนาจทางการเมืองแต่พยายามช่วยเต็มที่และพร้อมสนับสนุนหากคุณไอซ์หรือว่าใครในสภาจะขับเคลื่อนเรื่องของสแกมเมอร์และในตอนท้ายครับทางคุณกันก็บอกว่าพร้อมร่วมงานกับพรรคประชาชนหากเพื่อช่วยชาวบ้านในขณะที่คุณไอซ์เนี่ยก็บอกว่าหากมีโอกาสก็จะลงพื้นที่ไปทำงานชายแดนร่วมกับคุณกันสัก1สัปดาห์นะครับทุกคนครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่ที่มาที่ไปนะครับจนถึงล่าสุดในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพิยุทธเมื่อเช้านี้เชื่อว่าแต่ละคนอาจจะมองคนละมุมกันนะและทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างแลกเปลี่ยนกันได้นะครับในข้อความที่สุภาพด้วยนะฮะ